ต้องบอกว่าบ้าไปแล้ว ที่อดีตนายกนักศึกษามหิดล ปี 16 ออกมาพยายามที่จะปลุกหรือเรียกร้อง นะให้แพทย์เนี่ย ล้มรัฐบาล จากกรณีที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวีโต้ หรือไม่เห็นด้วยกับมติของแพทยสภา ที่ ลงโทษแพทย์3ท่าน นะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นะ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่ารัฐมนตรีนั้นไปแทรกแซง แพทย์หรือกระบวนการของแพทย์ต้องรักษาเรื่องซึ่งศักดิ์ศรีของแพทย์ ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ การวีโต้หรือการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยนะ มันเป็นข้อบังคับเป็นกฎหมายโดยปกติ เป็นการ check and balance หรือเป็นการถ่วงดุลการใช้อำนาจของแพทยสภา เป็นกลไกตามปกติครับ เมื่อแพทยสภามีความเห็นลงโทษหรือไม่ลงโทษใครก็มีการเสนอรัฐมนตรี นะในฐานะ นายกสภาพิเศษ และรัฐมนตรี จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแพทยสภาก็เป็นสิทธิ์ของ รัฐมนตรี กลไกกฎหมายบอกว่าถ้ารัฐมนตรีไม่เห็นด้วยมีการวีโต้ ก็ส่งกลับไปยังแพทยสภาเพื่อไปลงมติว่าจะยืนยันหรือไม่ โดยใช้มติ2 ใน 3นะก็คือประมาณ47คน แค่นั้นเองครับ เป็นกลไกตามปกติ เวลาลงโทษคนอื่นลงได้ แต่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วยกับการลงโทษของตนเองกลับจะเป็น บ้าเป็นหลัง นะ ถึงขั้นจะต้องว่าปลุกล้มรัฐบาล ผมอยากจะถามหมอคนนั้นเหมือนกันว่าคุณไม่รู้หรือว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเขาเลือก นายกเลือกรัฐบาลมาด้วยเสียงของประเทศนะครับไม่ใช่คุณคนเดียว หรือไม่ใช่แพทย์คนใดคนหนึ่ง แต่ประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศเขาเลือกมา และ การที่จะรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณนะหรือว่ารักษาไว้ซึ่งองค์กรของแพทยสภา คืออะไรรู้ไหมฮะ แพทยสภาต้องทำอะไรอย่างตรงไปตรงมา นั่นต่างหากเราคือการรักษาองค์กร ต้องทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอคติ นะไม่มีไบแอด ถ้าใครรู้ว่าตัวเองอารมณ์ไม่ชอบทักษิณชินวัตร นะไม่ชอบพรรคเพื่อไทย ต้อง ไม่เข้าประชุมร่วมแพทยสภา แต่เมื่อฝ่ายไบแอดหรือฝ่ายบางคนเรียกว่านกหวีดแขวนข้างหลังไปเป็นกรรมการ รัฐมนตรีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวีโต้หรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย สุดท้ายก็มาจบที่แพทยสภาในมติ2 ใน 3อยู่ดี แต่ด้วยความคิดที่เป็นประชาธิปไตยหรือไม่จะบอกว่าถ้างั้นไม่ได้ต้องล้มรัฐบาล นะการจะอ้างว่าต้องรักษาองค์กรแพทยสภาหนึ่งต้องยุติธรรมครับ นะทำอะไรให้ตรงไปตรงมา วันนี้มีข่าวคราวออกมาแล้วบอกว่าองค์ประชุมแพทยสภาไม่ครบเห็นไหมจริงหรือเปล่า ถ้าองค์ประชุมของแพทยสภาไม่ครบก็ถือมตินั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย วันนี้มีข้อเท็จจริงออกมาแล้วว่าลายหลุด ก็คือลายกลุ่มแพทยสภา ที่ประสงค์จะ เล่นทางการเมือง บอกว่าต้องสั่งสอนทักษิณชินวัตรถ้าไม่สอนเนี่ยจะไม่เข็ดไม่หลาบอะไรทำนองนี้นะครับ คือพูดง่ายๆชี้ชวนแพทยสภาด้วยกันนั้นให้ลงมติลงโทษแพทย์ที่ตรวจหรือรักษาคุณทักษิณชินวัตร ลายหลุดแบบนี้ นี่คือการรักษาไว้ซึ่งองค์กรแพทยสภาอย่างนั้นเลยครับ นะผมขอ แสดงความคิดเห็นหน่อยเถอะ ถ้าอยากให้องค์กรแพทยสภานั้นมีศักดิ์มีศรี นะครับเป็นที่ยอมรับ เราต้องรักษา ไว้ซึ่งความยุติธรรมความถูกต้อง เราไม่ชอบขี้หน้า นะครับเราไม่ชอบใคร ทนไม่ได้ ก็ต้องไม่ไปประชุม ลาการประชุมเสียอย่าไปร่วมเป็นกรรมการ พอไปร่วมเป็นกรรมการนี่รัฐมนตรีก็ขอเอกสารเพิ่มเติมก็ไม่ยอมส่งให้เห็นไหมล่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นธรรมหรือไม่อันนี้ต้องตอบกันเอง นะครับถ้าไม่มีความเป็นธรรมแน่นอนครับองค์กรนั้นมันจะเสื่อม ก็เสื่อมจากแพทย์ด้วยกันนี่แหละครับส่วนหนึ่งและสองคือประชาชนหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการรักษาไว้ซึ่งองค์กรแพทยสภา รู้ว่าตัวเองเป่านกหวีดรู้ว่าตัวเองแขวนนกหวีดไว้ที่บ้าน ก็อย่ามาเป็นกรรมการในแพทยสภาในการพิจารณาเรื่องประเภทอย่างนี้เพราะยังไงมันก็เกี่ยวเนื่องและเกี่ยวโยงกับคุณทักษิณชินวัตรเป็นเรื่องการเมือง ถูกไหมล่ะเราต้อง ละเสียสิ่งเหล่านี้และปล่อยให้คนที่มีใจเป็นกลางมีจิตเป็นกลางจริงๆเขาพิจารณาว่าสมควรลงโทษแพทยสภาหรือไม่ เป็นถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยศพลตำรวจโท คงไม่ซีซัวเซ็นรับรองอะไรใครง่ายๆหรอกครับถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จริง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น common sense นะเป็นจิตสำนึกโดยปกติธรรมดาธรรมดา นะแต่พอปรากฏว่าเขาไม่เห็นด้วยกับแพทยสภา ด้วยเหตุผลหลายประการที่บอกเมื่อกี้กลับบอกว่าวันนี้เราต้องมาเชิญชวนมา แสดงจุดยืนหรือไปเรียกร้องให้มีการ ล้มรัฐบาล เฮ้ยผมก็เลยถามว่าบ้าไปหรือเปล่า บ้าไปหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ นะครับ รัฐบาลเข้ามาจากการเลือกตั้ง ก็เอาสั้นๆนี่แหละครับนะ อยากรักษาองค์กรให้มีคุณค่า ให้มีคุณภาพ ให้ประชาชนยอมรับ เป็นศักดิ์เป็นศรีแก่องค์กรทางการแพทย์นะ แพทยสภาต้องมีความเป็นธรรม ต้องมีความเป็นกลาง และต้องทำอะไรที่ถูกที่ต้องที่ควร อย่างกรณีมติที่ประชุมถ้าไม่ครบอย่างที่ว่า แล้วไปมีมติ ไอ้คนที่มีมตินั่นแหละครับ เสนอนั่นแหละครับ มันจะติดคุกเอา ไม่ใช่อะไรหรอก แพทย์ก็ติดคุกได้ครับ ไม่ใช่คนธรรมดาติดคุกอย่างเดียว หมอก็ติดคุกครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขออนุญาตใช้แค่นี้ครับ จำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับ สวัสดีครับ